Modify ink. Professional printing and service.
สวัสดีครับ ผมธเนศ Modify Ink นะครับ วันนี้ผมอยู่ท่ามกลางเครื่องพิมพ์ DFT DTF ตัว gen ใหม่ล่าสุดตัวสีดำนะครับ ที่ทาง Modify Ink ให้โรงงานกำหนดสเปคมาใหม่ หลายวัสดุหลายอุปกรณ์นะครับ รวมทั้งการทำโลโก้ของ Modify Ink ตีแบรนด์ขึ้นมาทั้งตัวอบกาวแล้วก็ตัวเครื่องพิมพ์นะครับ วันนี้เลยจะมาทำรีวิวโดยรวมภาพรวมอุปกรณ์รวมๆนะครับ แล้วก็ความแตกต่างระหว่างตัว gen ล่าสุดที่เป็นตัวสีดำที่มีโลโก้ Modify Ink กับ gen ก่อนหน้าที่เป็นตัวสีฟ้าตัวนี้นะครับ ว่ามีจุดไหนที่ทางโรงงานปรับปรุง แล้วก็พัฒนาเครื่องให้เป็น gen ปัจจุบันบ้างนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ท่ามกลางเครื่องพิมพ์ DFT นะครับที่เพิ่งนำเข้ามาได้เมื่อสักหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้เป็นวันเสาร์นะครับ วันที่ ยี่สิบ นะครับที่ทำรีวิวอยู่นะครับที่ที่กำลังถ่ายทำอยู่นะครับ ก็ตัวสีดำนะครับมีทั้ง สอง รุ่นก็คือรุ่น ดี เอ็กซ์ สิบเอ็ด เป็น เอ สาม รับฟิล์มได้ถึง สามสิบสาม เซนนะครับ แล้วก็ตัว หกสิบ เซนนะครับที่อยู่ด้านหลังรับฟิล์มได้ถึง หกสิบสาม เซน ทั้งคู่เป็น ดี เอ็กซ์ สิบเอ็ด แล้วก็บอร์ดคอนโซลเป็นเป็นบอร์ดที่เราเลือกใช้เป็นมาตรฐานตั้งแต่เมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วนะครับ ที่เราจะ fix ว่าถ้าเป็นเครื่องพิมพ์ DFT หรือว่าเครื่องสร้างอาชีพนำเข้ามาจะต้องขอเป็นบอร์ดคอนโซลนะครับ เพราะว่าเป็นบอร์ดบอร์ดเกรดบน บอร์ดที่ใช้ง่ายมีความทนทานนะครับ เป็นที่นิยม โอเค ตัวเครื่องนะครับ ตัว สามสิบ เซนดูภายนอกก็จะคล้ายๆกัน มีไฟข้างในเป็นตัว แอล อี ดี ให้ดูนะครับ มีโลโก้ โลโก้ตัวนี้ยังไม่ได้ลอกนะครับ ก็เลยเป็นขุ่นๆนิดนึง มันจะเป็นฟิล์มลอกมันก็จะใส เมนูที่เครื่องเหมือนกันนะครับ ไม่มีอะไรแตกต่าง แต่ที่มีรีวิวไปก่อนหน้านะครับ ก็คือตัว damper ที่อยู่ด้านใน เป็น damper รุ่นใหม่ ที่เป็น damper เป็น damper ตัวที่ใช้ร่วมกันกับตัว ไอ สามพันสองร้อย นะครับ แล้วก็ตัวถัดมาที่ทำรีวิวไปแล้วนะครับ ก็เป็นตัวฐาน clamping ที่ body เครื่องก่อนหน้านี้จะหันด้านนี้มานะครับทำให้ตัวปรับฐาน clamping มาอยู่ฝั่งซ้าย แล้วก็เซ็นเซอร์ แอล ซี ไปอยู่ด้านใน มันจะกลับกันทีนี้ทางโรงงานกลับด้านมาด้านหน้า เพื่อวัตถุประสงค์ให้เราสามารถที่จะปรับได้ง่ายขึ้น แล้วก็โยกตัวเซ็นเซอร์ แอล ซี กระเถิบมามากขึ้น เพราะมีเนื้อที่มากขึ้น เพื่อให้น้ำหมึกเวลาเราล้างหัวพิมพ์หรือว่า flushing น้ำหมึกจะไม่ไปโดนตัวเซ็นเซอร์ได้ง่ายเหมือนเดิม อย่างที่เคยทำรีวิวนะครับว่ารุ่นก่อนๆตัวเซ็นเซอร์ แอล ซี จะอยู่ใต้ฐาน clamping ไปเลย ก็โรงงานก็มีการพัฒนานะครับ เราเองเราก็ request ปัญหา โรงงานก็พัฒนาแล้วก็แก้ไขชุดนี้มาให้ รวมทั้งการวางปั๊มสามวัตต์ไว้ด้านหน้านะครับ ง่ายต่อการเปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็เป็น ตัวที่พัฒนาขึ้นนะครับ ให้เป็น gen ล่าสุดตัวนี้นะครับ อีกอันนึงที่ เราจะเห็นว่าตัวตีนเหยียบฟิล์ม ตัวนี้จะเป็นตัวใหญ่ นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหญ่ ถ้าเป็นตัวนี้จะอยู่ในเครื่อง หกสิบ เซนนะครับ ก่อนหน้านี้ แล้วก็ตัว gen ปัจจุบันก็เป็นไซส์ขนาดนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น เอ สาม ก่อนหน้านี้จะเป็นตัว ลูกกลิ้ง สามตัว เป็นลูกกลิ้งเล็กกว่านี้ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดู ผมใช้ linear ดิจิตอลลองวัดดูนะครับ อันนี้คือเส้นผ่าศูนย์กลางที่ ตัว gen ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวลองลองวัดของ ตัวสีฟ้านะครับ ตัวนี้เป็น gen ก่อนหน้านะครับ กับลูกกลิ้งจะมี เส้นผ่าศูนย์กลางที่ห่างกัน มากพอสมควรนะครับ คือเครื่องที่สเปคสูงแล้วก็ เป็นอุตสาหกรรมมากขึ้น ตัววัสดุก็ต้อง วัสดุทุกตัวนะครับ ก็ต้องพัฒนาให้เป็นอุตสาหกรรมมากขึ้น การใช้งานระยะเราระยะยาวๆนะครับ ไม่ใช่เป็นช็อต มีการรันต่อเนื่องเป็นอุตสาหกรรมนะครับ ก็ต้องเป็นวัสดุที่เป็นอุตสาหกรรมมากขึ้น นะครับ ก็ภายนอกนะครับเป็นจุดทั่วไปก็เหมือนเดิมนะครับ ทั้งตัวเครื่องระบบไฟ เมนบอร์ด เมนู control นะครับ ตัวอบกาวกับตัวเครื่องพิมพ์รุ่น gen สีดำ gen ล่าสุดจะมาพร้อมฐานทั้งเครื่องแล้วก็ตัวอบกาวเป็นแบบนี้นะครับ ทั้งในในโชว์รูมหรือในโกดังนี้ทุกตัวก็จะเป็นแบบนี้หมด ก็มีการยกขึ้นสูงนะครับ แล้วก็มีระดับในการปรับ ให้ สามารถที่จะปรับขาฉิงด้านล่าง ขึ้นสูงซ้ายขวาตามพื้นที่นะครับ แล้วก็ปรับความสูงของตัวถาดรับตู้อบกาวไปที่ตัวเครื่องพิมพ์ได้ ตัวนี้จะเป็นตัวรับฟิล์ม ซึ่ง gen ก่อนหน้าก็มี ตัวนี้เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่สำคัญ เพราะว่าโดยปกติตัวนี้จะมากับตัว หกสิบ เซนนะครับ แต่ของ Modify Ink จะมาตั้งแต่ตัว สามสิบ เซนละ มีการตั้งฮีเตอร์ที่ตัวเครื่องนะครับ เพื่อเปิดอุ่นฟิล์มก่อนเข้าตัวกาวเซตกาวไม่ให้กาวเป็นจุดไปเกิดที่ฟิล์มนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สำคัญ ถ้าเป็นตัว หกสิบ ตั้งแต่เริ่มต้นมีตัวนี้หมดแล้วครับ control ด้านซ้ายก็จะมีตัวปรับฮีเตอร์ทั้งหมดนะครับ เมนูด้านซ้ายของตู้อบกาวก็เหมือนกันกับของตัวสีฟ้านะครับ เป็นมาตรฐานโรงงานหมดแล้วครับ Modify Ink พยายามจะเน้นเครื่องพิมพ์สร้างอาชีพที่เป็นอุตสาหกรรมมากขึ้นนะครับ จะสังเกตว่าเราเริ่มเปลี่ยนแปลงเริ่มทำอะไรที่มันแตกต่างไปกว่าเดิม เราทำตัว แอล หนึ่งพันแปดร้อย จนเราเราถึงจุดที่เราต้องเปลี่ยนเพื่อจะพัฒนาตัวอื่น แล้วก็ไปอยู่ในกลุ่มที่ต้องการกำลังการผลิตที่มากขึ้น ต้องการความเสถียรมากขึ้นนะครับ แต่แน่นอนความเป็น character ของ Modify Ink ซึ่งเราต้องหาวัสดุหาโจทย์แก้ปัญหาจากคนที่ใช้ในบ้านเรานะครับ แล้วก็ไป order request กับทางโรงงานว่าเราต้องการแบบนี้ที่เป็นสเปคในบ้านเรา เพื่อจะมาผลิตให้กับลักษณะการใช้งานแบบที่ประเทศไทยใช้ ไม่ใช่แบบที่จีนยุโรปใช้นะครับ อันนี้คือโจทย์ของ Modify Ink ที่เราออเดอร์มาขนาดนี้นะครับ เพื่อมี power มีกำลังต่อรองเพื่อเราต้องการสเปคที่สูงขึ้นนะครับ อันนี้คือโจทย์อีกโจทย์หนึ่งที่ทำไม Modify Ink ต้องลงของเยอะ ต้องทำโชว์รูม ต้องมีเครื่องสร้างอาชีพเน้นที่เป็นอุตสาหกรรมมากขึ้น นี่ครับ นี่คือโจทย์โจทย์หนึ่งที่ที่จะตอบคำนั้นนะครับ ครับ ก็คือนี่คือภาพรวมของเครื่องพิมพ์สองตัว ตัวสามสิบเซน ดี เอฟ ที ดี เอ็กซ์ สิบเอ็ด แล้วก็สามสิบเซนตัว ดี เอฟ ที เอ่อ ดี เอ็กซ์ สิบเอ็ด เหมือนกันนะครับ แล้วก็เราจะมีเครื่องสร้างอาชีพมากขึ้นนะครับ มาอยู่ที่โชว์รูมวัชรพลที่ตอนนี้เราจะแยกเป็นสองโชว์รูมหลักๆ ก็คือจะแยกเป็น ยู วี หรือว่าเป็นงานปริ้นตรง เป็นลักษณะการพิมพ์ printing จะอยู่ฝั่งขวา แต่ถ้า garment ไม่ว่าจะเป็นปริ้นตรงแบบ ยู วี ดี ที เอฟ ดี เอฟ ที Transfer ทุกอย่าง รวมทั้งเครื่องรีดอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับ garment จะอยู่ฝั่งซ้าย ซึ่งจะจะทำให้เราครบในทุกๆด้านของเครื่องพิมพ์สร้างอาชีพนะครับ ก็เชิญนะครับมาเยี่ยมชมที่โชว์รูมวัชรพลได้ เราค่อนข้างจะ complete ในการที่จะมีสินค้าให้โชว์ทดสอบนะครับ แล้วก็มีสินค้าพร้อมจำหน่าย สามารถรับกลับได้ นัดเราส่งได้ทันทีไม่ต้องรอออเดอร์นะครับ ไม่ต้อง pre-order เหมือนกัน ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามเรานะครับ ช่องทางนี้ YouTube ที่เจอผม แล้วก็แฟนเพจ Facebook เว็บไซต์ modifyink dot net ขอบคุณครับ สวัสดีครับ